สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่อยู่กับผมครับ ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับวันนี้ พามา หาหอยครับท่านผู้ชมหาปูหาหอยครับใส่ ใส่เหยื่อปลาไหลครับนี่ครับ นี่ สดๆครับ ดู ท้องทุ่งท้องนาครับ มืดไปหมดครับผมอยู่คนเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่ ฝีมือครับฝีมือครับ วันนี้ว่าจะมาหาหาปูครับท่านผู้ชม เลยได้หอยมาเยอะเลยครับ นี่ แต่ตอนกลางคืนมันออกครับผม เดี๋ยวไปด้วยกันครับ ส่องปูส่องหอย <laughs> มาหัวค่ำครับ มาคนเดียว จับเขียดด้วยครับ นี่ดูก่อนว่ามีหรือเปล่าครับ น้ำใสครับ ไปต่อครับไม่มีไปต่อครับ อันนี้มาจับหาเหยื่อหาเหยื่อครับหาเหยื่อใส่ปลาไหลนะครับ ตอนกลางวันมันไม่ออกครับท่านผู้ชมนี่ครับ แต่กลางคืนนี่มันจะออกหากินนะครับ นี่ครับเป็นหอยเป็นปูนะครับเพราะว่าจะจับง่ายกว่ากลางวันครับผม นี่ครับวันนี้ผมมาคนเดียวครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีครับโอ้นาผมเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ พอดีผมเจอปูครับท่านผู้ชมนี่นี่ นี่ครับ นี่ดำๆนี่ครับ จะได้หรือเปล่าท่านผู้ชมนี่หนึ่งตัวครับ ปุ๊โอ้ ได้แล้วครับได้แล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ ตัวใหญ่ๆนะครับ โอ้กิมใหญ่นะครับ นะครับ เจอครับ เจอไปแล้วครับนี่ครับ ลุยต่อครับมันต้องมีครับ จับปูจับหอย อยู่น้ำใสๆแบบนี้ครับ โอ้น่าใส่ปลาไหลนะครับ น้ำมันพอดีเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับมีแต่หอยกับปูครับ ท่านผู้ชมนี่ นะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ มาหัวค่ำครับนี่ครับตัวหนึ่งครับ โอ้อยู่ในนู่นครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้มันไปแล้ว ลงไปแล้วครับ โอ้ มีผัก ถ้าสร้างแบบ ถ้าเราสร้างแบบนี้ให้มันอยู่ได้ก็สุดยอดแล้วครับ อยู่ที่บ้านครับ เลี้ยงหอย โอ้น้ำใสดีครับบางเจ้าเวลา เวลา พ่นยาครับมันก็จะหนีครับ ไม่ค่อยอยู่ครับเวลามันเจอสารเคมีครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผมได้ ได้หอยมาเยอะกว่าปูครับนี่ โอเคครับ นี่ผมรถ จักรยานมาครับยานยนต์มาครับ ผมไปส่องเขียดมาด้วยครับ พอดี นี่ครับ ผลลัพธ์ ไปส่องเขียดมาเอาไปใส่เบ็ดเนาะ นี่ครับ มัน นี่ครับประมาณนี้ครับพอได้อยู่ครับเหยื่อใส่เบ็ดนะครับ ปลาช่อนครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นปูกับหอยที่ผมเก็บมานะครับ นี่ครับ นี่นี่เป็นที่ครอบ ที่ครอบเขียดครับผม นี่ครับ เวลาเจอเขียดก็ โดนเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปหา เขียดต่อครับท่านผู้ชม ครับผมนี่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 ตัวใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับปูนานี่ครับ จับเลยครับจับครับ มันอยู่กับน้ำใสนี่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ ยอดครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม เป็นหอยไอเชอรี่ครับที่อยู่ตามท้องตามนานี่ครับเนี่ยเราเก็บเลยครับ นี่ครับ นี่หอยเชอรี่ครับ เราไปใส่ ใส่เหยื่อปลาไหลครับ เยอะแยะครับ มันมากินข้าวของชาวนานะครับ ช่วยกันจับก็ดีครับ ตอนนี้ถ้าจะเต็มแล้วครับ <laughs> เต็มคุแน่นอน โอ้เต็มเลยครับนาใครรู้ครับนี่ จับไปเลยครับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชมมันอยู่ปากท่อนะครับ นี่ครับ หอยทั้งนั้นเลยครับโอ้โห เก็บกันครับ หอยเชอรี่เล็กตัวเล็กครับ นี่ครับ เต็มแล้วครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่ครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ครับ หอย นี่ครับหอยเชอรี่ลูกมันครับ ทำท้องไร่ท้องนาครับไม่ได้เลี้ยงครับ นี่ครับ เต็มเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับเราไม่ได้เลี้ยงครับเรามาจับแบบ ช่วยชาวนาด้วยครับโอเคครับ เดี๋ยวผมขอจับก่อนครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วครับตอนนี้ผมได้มาถึงบ้านแล้วครับผม ดูครับว่าผมจะได้เยอะหรือเปล่านะครับปูกับหอยครับชมครับ นี่ครับ ปูกับหอยนะครับหามาสดๆเลยครับนี่ครับ เทลงเลยครับ โอ้สุดยอด ได้ปูมา หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกตัวครับนี่ครับตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ครับนี่ บ้านเราตอนนี้กิโลถ้าไปส่งเขานะครับกิโลละ ยี่สิบบาทครับ นี่ครับเป็นไซส์นี้เลยครับไซส์ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ โลละยี่สิบครับแต่ว่า ในตลาดใหญ่ๆทางเชียงรายอะไรก็ประมาณโลร้อยร้อยกว่าบาทก็มีครับโอ้สุดยอดครับ นี่ครับ เป็นตอนนี้อยู่ในตามท้องไร่ท้องนาก็เยอะครับ นี่ครับวันนี้ผมก็ได้จับหอยมาครับท่านผู้ชมนี่ เป็นหอยเชอรี่ครับ ไว้ใส่ ตักปลาไหลครับนี่ครับ ได้เยอะเลยครับ นี่สุดยอดเลยครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ อยากจะเอาไปเลี้ยงก็ได้ครับท่านผู้ชม บางคนก็เอาไปเลี้ยงครับ เอาผักตกชวาอะไรให้กินครับมันก็กินเยอะครับไอ้พวกนี้ครับ เป็นหอยหอยพวกนี้ครับ โอเคนะครับส่วน เขียดครับได้มาเยอะครับวันนี้ครับได้ประมาณนี้แล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ได้มาเยอะครับประมาณยี่สิบไม่ถึงยี่สิบตัวครับ นี่ครับ โอเคครับ ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมทุกคนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ สำหรับเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม